This is F C twenty-five.
คลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะขอแชร์ความรู้สึกให้เพื่อนๆได้ลองฟังกันดูครับ จากประสบการณ์การเล่นภาคนี้กว่า เก้าสิบ ชั่วโมงแล้วเนี่ย ผมมาได้รับประสบการณ์การเล่นยังไงบ้าง ผมต้องผ่านอะไรมาบ้างนะครับ กว่าจะถึงจุดที่ผมมองว่าผมอ่ะสามารถมาแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆฟังกันได้แล้ว spoil ให้เลยนะครับว่ารากเลือดมากๆครับ ยังไงเนี่ยก็ลองไปฟังกันดูนะครับเพื่อนๆ สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติม FC Point ใน FC 25 พี ซี หรือว่า FC Mobile ต้องนี่เลยครับ Over Top Up เพจมีผู้ติดตามหลักแสนจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ถูกกว่าเติมเองแน่นอนแถมปลอดภัยไว้ใจได้ โปรโมชั่นจัดเต็ม หนึ่งหมื่นสองพัน FC Point หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาท ลิงก์อยู่ในคำอธิบายจัดไปครับทุกคน ถ้าเพื่อนๆ คนไหนกำลังมองหาร้านเติม FC Coin ที่ถูกๆ ดีๆ มีของแถม ต้องนี่เลย สิบห้า Coin Thailand ใช้โค้ด i'm hollow มี coin แถมให้ด้วย ลิงก์อยู่ในคำอธิบาย สะดวกปลอดภัยจัดไปครับทุกคน โอเคครับเข้าเรื่องกันเลยแล้วกันนะครับ คือสำหรับ FC 25 เนี่ย สิ่งที่มันจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงทุกอย่างในตัวเกม ที่มันทำให้ตัวเกมแตกต่างกับ FC ยี่สิบสี่ หลักๆ เลยผมมองว่ามันมีอยู่ สอง อย่างครับหนึ่งเนี่ยก็คือ FC IQ และสองเนี่ยก็คือโหมดใหม่อย่าง Rush FC IQ เนี่ยคือระบบใหม่ที่จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงรูปแบบการคิดการทำทีมการวางแผนของตัวเกมทั้งหมดเลยครับ ระบบ Player Role แล้วก็ระบบแผนแบบใหม่เนี่ยจะเข้ามาทำให้การวางแผนของเราอ่ะมันเปลี่ยนไปจากเดิมเยอะเลยครับ จากเดิมเนี่ยที่เราจะต้องเข้าไปไล่ปรับ Player Instruction สำหรับนักเตะแต่ละคน ปรับ Tactical Instruction ปรับ Player Inbox ของแผน แต่ว่าในภาคนี้เนี่ยเรียกได้ว่าใหม่หมดเลย ระบบ Work Rate หายไปแล้วนะครับใช้เป็น Player Role แทน ส่วนนี้เนี่ยผมแนะนำว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนอ่ะที่อยากรู้ว่าระบบแผนระบบ Player Role ทำงานยังไงอ่ะลองกดที่มุมขวาบนไปชมคลิปที่ผมอธิบายเอาไว้ให้ทั้งหมดก่อนเลยก็ได้นะครับ แต่ว่าสิ่งที่ผมอยากจะมาแชร์ให้ฟังในคลิปนี้เนี่ยนะครับก็คือไอ้ระบบ Player Role เนี่ยผมมองว่ามันเป็นระบบที่มีทั้งข้อดีและก็ข้อเสียครับ ข้อดีเนี่ยผมมองว่ามันเป็นระบบแผนที่เข้ามาทำให้ตัวเกมอ่ะมันมีความหลากหลายมากขึ้น จากเดิมเนี่ยที่เราจะต้องดู work rate ของนักเตะควบคู่กับค่าพลังส่วนอื่นๆ กลายเป็นว่าในภาคนี้เนี่ยเราดูที่ role แทนได้เลยครับ นักเตะคนนี้เล่น role ตามที่เราต้องการได้ไหมมีความชำนาญใน role นี้มากน้อยแค่ไหน ส่วนนี้เนี่ยผมมองว่ามันเป็นส่วนที่ทำให้ตัวเกมอ่ะมันมีความหลากหลายมากยิ่งขึ้น แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยในความหลากหลายนี้เนี่ยมันก็มาพร้อมกับความจำกัดครับ คือใช่ครับเราเนี่ยสามารถเลือกปรับ role ของผู้เล่นได้ตามตำแหน่งตามแผนที่เราต้องการ แต่ว่าเราเนี่ยไม่สามารถเข้าไปปรับ player instruction ของ role นั้นๆได้ครับ ยกตัวอย่างนะถ้าเกิดว่าผมอยากให้ปีกที่เป็น role winger เนี่ยเขาลงมาช่วยเล่นเกมรับมากยิ่งขึ้น ผมมาทำได้แค่เลือกเป็น balance focus ครับ ผมไม่สามารถเลือกเข้าไปปรับให้ winger ตัวนี้เนี่ยมันไม่เติมขึ้นไปเล่นเกมรุก หรือว่าจะปรับให้เขาเนี่ยถอยลงมาช่วยเล่นเกมรับตลอดเวลา ซึ่งส่วนนี้เนี่ยแหละครับมันทำให้แผนของเพื่อนๆหลายๆคนที่เอามาเล่นกันเนี่ยมันจะค่อนข้างตายตัวครับ ทุกคนเนี่ยจะปรับแค่ role โฟกัสแล้วก็แท็กติกจบเลย มันไม่มีความแตกต่างกันในเชิงลึกส่วนอื่นๆเลยครับ แต่ในส่วนนี้เนี่ยผมมองว่ามันก็ให้อภัยได้อยู่ครับ คือมันเป็นภาคแรกที่ อี เอ เอาระบบ role เข้ามาใช้ ก็ถือว่าค่อยๆ ปรับค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆแล้วกัน แล้วก็โหมด Rush เนี่ยนะครับโหมดใหม่ที่เพิ่งถูกเพิ่มเข้ามาในภาคนี้เนี่ย จากที่ทีแรกอะผมมองว่ามันไม่น่าจะปังนะ เราต้องไปลุ้นอีกทีนึงว่ามันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ย กลายเป็นว่ามันเป็นโหมดที่สนุกมากเลยนะครับ การเล่นฟุตบอลสนามเล็กแบบ สี่ ต่อ สี่ ไม่รวม เอ ไอ ผู้รักษาประตูเนี่ยเป็นประสบการณ์การเล่นที่ค่อนข้างดีเลยครับ แถมยังมีการเอาโหมดนี้เนี่ยไปรวมกับโหมดอื่นๆได้แบบพอดีด้วย อย่างใน Career Mode เนี่ยเราเข้าไปพัฒนาผู้เล่นเยาวชนของเราได้จากในโหมด Rush ใน Youth Academy หรือว่าใน Ultimate Team เนี่ยเราเข้าไปเล่น Rush เพื่อ Evo Card ก็ได้ หรือจะเล่น Rush เพื่อปลดล็อกของรางวัลต่างๆ ก็สนุก แต่ว่าสิ่งเดียวเลยนะครับที่ผมไม่ชอบสำหรับโหมดนี้นะ คือมันไม่มีoption ให้เราเนี่ยกดออกจากล็อบบี้ได้ครับ ยกเว้นว่าเราเนี่ยจะต้องกดออกจากเกมไปเลย อันนี้จากประสบการณ์ตรงนะ ผมเคยเล่น Rush แล้วเจอผู้เล่นที่toxic อยู่ฝั่งเดียวกัน คือมันโยนเกมทั้งเกมเลยนะครับ และในเกมถัดๆไปเนี่ยผมดันถูกจับมาอยู่ล็อบบี้เดียวกับมันอีก แล้วผมจำชื่อมันในเกมได้ แต่ว่าผมเนี่ยทำอะไรไม่ได้เลยครับยกเว้นกดออกเกม ส่วนนี้แหละครับที่ผมมองว่า อี เอ ควรเอาใส่มาด้วยครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ สอง สิ่งที่ทำให้ FC 25 เนี่ยแตกต่างจาก FC ยี่สิบสี่ ถัดมาเนี่ยเดี๋ยวผมจะขอพูดถึงเรื่อง gameplay แล้วกันนะครับสำหรับ gameplay ในภาคนี้เนี่ยผมพูดตามตรงนะว่ามันมองได้ สอง แบบ จะมองว่ามันเปลี่ยนมันก็มองได้ครับ หรือจะมองว่ามันยังเหมือนเดิมมันก็มองได้เหมือนกัน แต่สำหรับผมเนี่ยผมมองว่าตัว gameplay หลักๆอ่ะมันมีการเปลี่ยนแปลงในส่วนของรายละเอียดค่อนข้างมากเลยนะ เรียกได้ว่าจะต้องใช้เวลาปรับตัวเยอะมากๆเลยก็ได้นะครับสำหรับผมในภาคนี้เนี่ยอย่างการจ่ายบอลเนี่ยมันเป็นปัญหาหลักๆ เลยนะครับที่หลายๆ คนเจอในภาคนี้ คือใน FC 25 เนี่ยการจ่ายบอลมันถูกปรับปรุงไปพอสมควรเลยครับ เราอ่ะไม่สามารถก้มหน้าก้มตาจ่ายบอลไปในมุมที่นักเตะมองไม่เห็นได้แบบแม่นยำเหมือนเมื่อก่อนแล้วอ่ะขอขยายความส่วนนี้นิดนึงแล้วกัน คือก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับในหลาย ๆ ภาคที่ผ่านมา ตัวเกม FIFA หรือ FC ยี่สิบสี่ เนี่ยการจ่ายบอลมันจะค่อนข้างช่วยเหลือผู้เล่นพอสมควรเลยครับ แต่ว่าในส่วนนี้เนี่ยยกเว้นพวกจังหวะเบิ้ลบอลนะ การเบิ้ลบอลการจ่ายบอลจังหวะเดียวเนี่ยอันนี้มันเบี้ยวทุกภาคนะครับ แต่ว่าการจ่ายบอลแบบธรรมดารวมถึงการโยนบอลต่างๆอะระบบของตัวเกมอ่ะจะค่อนข้างช่วยเหลือให้ตัวนักเตะเปิดบอลจ่ายบอลได้ตรงตัวกับที่ผู้เล่นเลือกเอาไว้พอสมควรเลย โดยที่มันไม่ได้คำนึงเลยนะครับว่ามุมที่นักเตะคนนั้นจ่ายบอลเนี่ยหน้านักเตะมันมองที่มุมไหนอยู่ มันเป็นมุมที่มันเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนที่จะจ่ายบอลได้ตรงเป้าหมายเป๊ะๆแต่ว่าในภาคนี้เนี่ย อี เอ เขาเอาระบบนี้มาใช้แล้วนะครับ การจ่ายบอลสั้นๆ ง่ายๆ หรือว่าการกดสามเหลี่ยมแทงทะลุช่องเนี่ยถ้าเราหันหน้าไม่ดีหรือว่ารีบจ่ายเกินไปเนี่ยเสียบอลได้ง่าย ๆ เลยครับ ส่วนเรื่องของการเลี้ยงบอลเนี่ย left stick dribbling อ่ะมันก็ไม่โกงเท่าเดิมแล้ว การพลิกตัวเนี่ยมันช้ากว่าเดิมเยอะมากครับ การขยับหนีตัวประกบหนีตัว pressing เนี่ยเรียกได้ว่าลำบากลากเลือดสุดๆ การยิงประตูนี่ก็ด้วยนะครับ ภาคนี้เนี่ยหลุดเดี่ยวกดยิงติดเขียวแล้วนะ แต่ยิงออกเนี่ยมันก็มีให้เห็นเพียบเลย คือโดยรวมแล้วเนี่ยนะครับใน FC 25 เนี่ยการควบคุมมันยากขึ้น เราอาจจะต้องเล่นให้ละเอียดมากยิ่งขึ้นครับ การดันก้านอนาล็อกไปในทิศทางต่างๆ เพื่อเลี้ยงบอลจ่ายบอลหรือว่ายิงประตูเนี่ยเราอาจจะต้องเน้นมากยิ่งขึ้น แต่ถ้าเกิดว่าใครจะมองว่ามันก็คือ gameplay เดิมที่ต้องอาศัยจังหวะการเจาะริมเส้นอย่างเดียว แค่ patch ให้การเลี้ยงการยิงการจ่ายมันยากยิ่งขึ้นเนี่ยผมมองว่ามันก็ไม่ผิดที่จะมองอย่างนั้นครับ แต่สำหรับผมแล้วเนี่ยผมมองว่ามันต่างอยู่ดีอ่ะผมมองว่าตัวเกมในภาคนี้มันต้องใช้ความใจเย็นในการเล่นมากขึ้นกว่าเดิมครับ เราจะต้องตัดสินใจในการเล่นแต่ละจังหวะให้ดีกว่าเดิม เพราะมันเล่นยากกว่าเดิม แล้วก็เรื่อง เอ ไอ นี่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับ เอ ไอ เกมรับอะผมว่ามันโดน buff มาให้เก่งเกินไป ตัว เอ ไอ มีความฉลาดในการช่วยกันเข้ามาเล่นเข้ามาซ้อนเพื่อนในจังหวะที่โดนโจมตีจากผู้เล่นในแนวรุก และด้วยความที่มันไม่มีระบบ work rate แล้วเนี่ยนะครับ เรียกได้ว่าถ้าเราไม่สวิชตัวไปเลือกให้เซนเตอร์แบ็กวิ่งออกมาเอาบอลเองเนี่ยแผงเกมรับอ่ะมันจะยืนกันเป็นระเบียบมากๆครับ แทบจะไม่เปิดพื้นที่ให้เจาะได้ง่ายๆเลยจริงๆ ส่วน เอ ไอ เกมรุกเนี่ยผมมองว่ามันยังไปได้ไม่สุดอะครับถ้าเทียบกับ เอ ไอ เกมรับ ผมมองว่าหลายๆ จังหวะเนี่ยตัวผู้เล่นจะต้องคอย trigger เองทั้งหมดเลย ผู้เล่นอาจจะต้องคอยสั่งเองนะครับ จะต้อง player lock ต้องใช้ creative run เพื่อให้ตัวนักเตะเกมรุกเนี่ยมันวิ่งเข้าพื้นที่ทำเกมรุกที่ได้เปรียบมากที่สุด ทั้งๆที่ต่อให้นักเตะคนนั้นเนี่ยนะครับมันจะมีค่าพลัง Attack Positioning สูงๆเลย เอ ไอ มันก็ไม่ช่วยขนาดนั้นครับ แต่ว่าสิ่งที่มันจะช่วยให้นักเตะคนนั้นๆเนี่ยหาพื้นที่ได้ดีมากยิ่งขึ้นกว่าภาคที่แล้วเนี่ยมันคือเรื่องของระบบ role เนี่ยแหละครับ เราอาจจะเห็นได้เลยนะครับว่าเวลาที่นักเตะคนไหนที่ได้เล่นในตำแหน่งที่มันเป็น role plus plus แล้วอะตัวนักเตะคนนั้นอะเขาจะหาพื้นที่ได้ค่อนข้างฉลาดกว่าปกติ และจะอยู่ในพื้นที่ที่เราอะหาเขาเจอได้ค่อนข้างง่าย แต่ว่าในส่วนนี้เนี่ยก็ต้องย้ำอีกทีนึงนะครับว่ามันจะไม่ได้ฉลาดแบบเก่งเวอร์ขนาดนั้นอะสุดท้ายอะเราก็ต้องใช้ player run trigger หรือใช้ creative run อยู่ดี แต่มันก็พอจะพูดได้ว่าดีกว่าปกติพอสมควรเลยก็ได้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะที่อยากจะพูดถึงนะครับก็คือเรื่องของผู้รักษาประตู ผมรู้สึกว่าภาคนี้เนี่ยผู้รักษาประตูมันดูไว้ใจได้มากขึ้นกว่าเดิมพอสมควรเลยนะครับ จังหวะที่อีกฝ่ายหลุดไปดวลหนึ่งต่อหนึ่งแล้วอ่ะเราก็ยังพอมีลุ้นอยู่นะว่าผู้รักษาประตูจะออกมาตัดบอลได้หรือว่าออกมาเซฟได้อยู่ รวมถึงจังหวะที่ผู้รักษาประตูโดนยิงด้วยลูกสูตรต่างๆนะครับอย่าง trivela หรือ finesse shot เนี่ยผู้รักษาประตูในภาคนี้เนี่ยก็ดูจะรับมือได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับถึงมันจะเซฟได้บ้างไม่ได้บ้างก็ตาม แต่ผมมองว่าดีกว่าภาคที่แล้วแน่นอนครับผม ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเรื่องของ gameplay คร่าวๆนะ ถัดมาเนี่ยจะขอพูดถึงเรื่องของ performance แล้วก็การตั้งค่าต่างๆของตัวเกมกันบ้างนะครับ เรื่องนี้เนี่ยผมมองว่าสอบตกเลยครับ ตัวเกมมีปัญหาจุกจิกค่อนข้างมากเลยนะครับ ยกตัวอย่างในส่วนของการตั้งค่า controller ผู้เล่นที่เล่นใน Steam เนี่ยมีปัญหากับการใช้จอย DualSense มากๆครับ บางคนเนี่ยถึงขั้นจอยแสดงผลเพี้ยนเลยก็มีนะครับ ซึ่งปัญหาเนี่ยมันก็มาจากตัว Steam Input ที่เราเนี่ยจะต้องเข้าไปปิดก่อนถึงจะใช้ได้เป็นปกติ ปัญหานี้เนี่ยเอาจริงๆผมก็ไม่ค่อยเข้าใจนะ คือภาคที่แล้วมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรแบบนี้นะครับ แต่ว่าพอมาภาคนี้เนี่ยมีปัญหาจอยเพี้ยนเฉยเลย รวมถึงปัญหาของตัวเกมด้วยนะครับที่ผู้เล่นไม่สามารถขยับผู้รักษาประตูได้ ไม่สามารถกดปุ่ม อาร์ สอง หรือ อาร์ ที เพื่อเปลี่ยนตัวระหว่างเกมได้ และทางฝั่งผู้เล่นเนี่ยก็จะต้องมาหาวิธีแก้ปัญหากันเองจนได้ครับ อันนี้ยังไม่รวมถึงปัญหา performance ยิบยิบย่อยๆอีกนะ ที่ผู้เล่นหลายๆ คนจะต้องเจอนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องกดรับของรางวัลแล้วเกมค้าง กดเข้าเกมแล้วเกมไม่ขึ้น หรือว่าอย่างที่ผมเจอก็ได้ครับ คือผมยิงนำก่อนแล้ว และอีกฝ่ายกดออก แต่ผมไม่ได้ win เฉยเลย อันนี้ใน FUT Champ ด้วยนะครับ ร้อนขนาดไหนคิดดูเพื่อนๆ แล้วก็อีกปัญหาหนึ่งนะครับที่อยู่กันมายาวนานในทุกๆ ภาคเลยก็คือเรื่องของเซิร์ฟเวอร์ของตัวเกมครับ บางเกมจะดีเนี่ยก็ดีเลยนะครับ เล่นลื่นเล่นสนุกเลย แต่ว่าถ้าบางเกมที่จะเพี้ยนเนี่ยคือเพี้ยนไปหมดเลยครับ เล่นแทบไม่ได้เลยจริงๆ คือปัญหาจุกจิกพวกนี้ที่มันแก้ไม่หายสักทีเนี่ยแหละครับทำให้ตัวเกมอ่ะไม่ได้ไปอยู่ในจุดที่ควรจะเป็นจริง ๆ ครับ โดยรวมเลยนะครับสำหรับ FC 25 นะ ผมสรุปให้เลยนะครับว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนที่กำลังสงสัยว่ามันแตกต่างจากภาคที่แล้วไหมเนี่ย ผมมองว่ามันแตกต่างพอสมควรเลยครับ ตัวเกมมีการใส่รายละเอียดการเล่นต่างๆ เข้ามามากกว่าเดิม เอฟ ซี ไอ คิว เข้ามาทำให้อะไรหลาย ๆ อย่างเปลี่ยนไปจากเดิมเลยครับ เอ ไอ เกมรับพัฒนาขึ้นครับ เอ ไอ เกมรุกนี่ยังไม่ต่างจากเดิมมากเท่าไหร่ และก็สุดท้ายนะ ตายที่ performance เหมือนกับทุก ๆ ภาคที่ผ่านมาครับผม ยังไงก็ตามนะครับ สุดท้ายนี้นะ ผมแนะนำว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆ คนไหนที่ยังลังเลว่าจะซื้อภาคนี้มาเล่นดีไหมอ่ะส่วนตัวผมมองว่าถ้าเพื่อนๆ ไม่ได้เป็นสายเล่น Ultimate Team แบบ Hardcore นะครับ รอลดราคาก่อนแล้วค่อยจัดก็ได้ครับ FC 25 เนี่ยผมมองว่ามันเป็นภาคที่เล่นสนุกเลย แต่ว่ามันไม่ได้ถึงขั้นที่ว่าเป็น must play ต้องเล่นให้ได้ขนาดนั้น รอลดราคาก่อนแล้วค่อยซื้อมาเล่นคุ้มที่สุดครับเพื่อนๆ แต่จริงๆ ผมก็แอบเชียร์เหมือนกันนะ ให้เพื่อนๆลองสมัคร อี เอ Play มาลองเล่นกันก่อนก็ได้ครับ ใน อี เอ Play เนี่ยเราจะสามารถทดลองเล่นได้ก่อน สิบ ชั่วโมง เท่านี้เนี่ยผมว่ามันก็น่าจะตอบคำถามเพื่อนๆได้แล้วละครับ ว่าควรซื้อดีไหมหรือจะรอลดราคาดีสำหรับ FC 25 ภาคนี้ และสุดท้ายนี้นะครับถ้าเกิดว่าในคลิปนี้เนี่ยผมผิดพลาดหรือว่าตกหล่นในส่วนไหนไปเนี่ยผมก็ต้องขออภัยเอาไว้ด้วยนะครับ อันนี้เนี่ยคือผมมาเล่าจากประสบการณ์การเล่นของตัวผมเองเท่านั้น อาจจะไม่ได้มีการพูดถึงโหมดอื่นๆอย่าง Pro Club หรือว่า Career Mode นะครับเพราะส่วนนี้เนี่ยผมไม่ได้เล่นจริงๆ ก็เลยอาจจะมาแชร์ได้ไม่ตรงจุดเท่าไหร่ครับก็เลยไม่ขอพูดถึงเลยละกัน แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้หรือเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์เนี่ยยังไงผมฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เอาไว้ให้ด้วยนะครับกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยก็ได้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรา ขอบคุณทุกคนมากๆเลยดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ